สวัสดีทุกคน ในคลิปนี้ โคอิจิ ชาวญี่ปุ่นที่แต่งงานกับภรรยาคนไทย และอาศัยอยู่ที่ไทยมานานกว่า 25 ปี จะมาแนะนำอาหารไทย ที่เมื่อไม่นานนี้ เขาได้เชิญเพื่อนคนญี่ปุ่นที่ชอบกินอาหารเผ็ดมาปาร์ตี้ที่บ้าน ซึ่งเขาคนนั้นคือ โย อินฟลูเอนเซอร์ นักชิมและรีวิวอาหารรสจัด ใช่แล้ว เขาคนนี้นี่เอง โคอิจิเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษด้วยเมนูที่โยไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเป็นคุณผู้ชม จะเลือกอาหารไทยเมนูอะไร คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ส่วนเมนูที่โคอิจิเลือกก็คือ อาหารไทยสไตล์ภาคใต้รสจัด ผัดสะตอกุ้งสดนั่นเอง โยไม่ได้เป็นแค่นักชิมอาหารเผ็ดเท่านั้น แต่ยังเป็นนักแสดงในโฆษณาต่างๆอีกด้วย โยเป็นคนใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรักษารูปร่าง รวมถึงมื้ออาหารเย็นด้วย ดังนั้นเมนูที่เหมาะกับเขาต้องไม่ใช่แค่รสเผ็ดจัดอย่างเดียว แต่ต้องดีต่อสุขภาพด้วย และเมนูที่ถูกเลือกก็คือ ผัดสะตอกุ้งสด ผัดสะตอกุ้งสด มีส่วนผสมหลักคือ ถั่วสะตอกับกุ้งนำไปผัดกับกะปิ เครื่องปรุงหลักของเมนูนี้ สะตอ ถั่วที่มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์กับกะปิและพริก ที่ทำให้อาหารจานนี้อร่อยกลมกล่อมอย่างลงตัว สำหรับผู้ที่ได้ลองเมนูนี้เป็นครั้งแรก อาจจะตกใจกับกลิ่น แต่หากได้ลองจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ส่วนผสมหลักของจานนี้ สะตอ ถั่วสีเขียวที่มีรสชาติและกลิ่นฉุนอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้สะตอมีชื่อเล่นอีกอย่างว่า ถั่วเหม็น ซึ่งสะตอมีคุณค่าทางโภชนาการและดีต่อสุขภาพ สะตออุดมไปด้วย วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส และสารอาหารอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะวิตามิน B ที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ สร้างพลังงาน ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย รวมทั้งมีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด และแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูก นอกจากนี้ สะตอยังมีส่วนช่วยเป็นยาระบาย ช่วยขับลมและกระตุ้นการทำงานของลำไส้อีกด้วย เมื่อโยได้ทานหลังออกกำลังกาย ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนในจานเดียว สะตอ นอกจากผลลัพธ์ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายแล้ว ยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ดักจับไนไตรที่เป็นสารก่อมะเร็ง และยังมีส่วนช่วยชะลอวัยไม่ให้เซลล์เสื่อมสภาพอีกด้วย และส่วนผสมสำคัญอีกอย่างของจานนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือกะปิ กะปิ เป็นผลิตภัณฑ์ของหมักที่ได้จากการถนอมอาหาร ถูกใช้เป็นเครื่องปรุงรสที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ในกะปิมีโปรตีน แอสตาแซนทิน วิตามิน B12 และสารอาหารอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งแอสตาแซนทิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีประสิทธิภาพช่วยชะลอวัยไม่ให้เซลล์เสื่อมสภาพ และวิตามิน B12 ช่วยให้เซลล์ในร่างกายทำงานได้ดี และช่วยสร้างพลังงานลดความอ่อนล้า กะปิเป็นของหมักที่มีจุลินทรีย์ที่ช่วยในระบบการย่อยอาหาร แบคทีเรียกรดแลคติก จะช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ให้การทำงานในกระเพาะอาหารทำงานได้ดี และลดอาการท้องผูกอีกด้วย กะปิ ถือเป็นเครื่องปรุงที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายหลายด้าน ถ้าพูดถึงอาหารหมักดองของญี่ปุ่นแล้ว มักจะนึกถึงนัตโตะหรือผักดองซึเกโมโนะ ทั้งนัตโตะและผักดองเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นมานานหลายทศวรรษ นัตโตะหรือถั่วเน่าทำมาจากถั่วเหลืองหมักที่มีกลิ่นเฉพาะและลักษณะเหนียวหนืด เป็นอาหารที่มีโภชนาการสูง โดยเฉพาะวิตามิน K2 และโปรตีน นอกจากนี้ยังมีนัตโตะไคเนสเอนไซม์ที่มีเฉพาะในถั่วเน่าญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ช่วยละลายลิ่มเลือด ที่อาจจะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือสมองตายได้ รวมทั้งมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต และลดระดับคอเลสเตอรอลได้ ถือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ถัดมาที่ผักดอง เครื่องเคียง ที่ใช้ผักเอาไปหมักในเครื่องดองอย่างเกลือ รำข้าว หรือน้ำส้มสายชู ซึ่งมีมากมายหลายชนิด ซึ่งวิตามินในผักดองจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายและสร้างเซลล์ผิวสวย รวมทั้งใยอาหารและแบคทีเรียกรดแลคติก ที่จะช่วยปรับลำไส้ และกาบายังช่วยในเรื่องการนอนหลับอีกด้วย ด้วยคุณค่าทางอาหารของผักดอง จึงเป็นเครื่องเคียงสำคัญคู่โต๊ะอาหารญี่ปุ่นทุกบ้านก็ว่าได้ ในจังหวะแรกที่เห็นอาหารจานนี้ คุณโยถึงกับตะลึง และผงะกับกลิ่นฉุน แต่ก็มองด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้ลองชิมคำแรก เขาถึงกับตาลุกวาว ด้วยความทึ่งและยิ้มออกมา ขณะที่ความเผ็ดของพริกกระจายอยู่ในปาก เขารู้สึกประหลาดใจกับความกลมกล่อมของสตอกับกุ้งเนื้อนุ่ม จนเขาต้องเอ่ยปาก รสเข้มข้นของกะปิเผ็ดก็จริง แต่อร่อยมาก เนื้อสัมผัสของสตอตัดกับกุ้งได้อย่างเยี่ยมยอด โยพูดพลางตักอาหารเข้าปาก ในตอนแรก บอกตรงๆว่าไม่กล้ากิน เพราะสตอกลิ่นฉุนมา แต่เมื่อได้ลองชิม ก็รู้ทันทีว่ากลิ่นนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสตอ ตอนแรก รู้สึกตกใจมากว่านี่มันคืออะไร แต่เมื่อได้ลองพูดได้เลยว่า เป็นรสชาติที่ลงตัวหยุดมือไม่ได้เลยแหละ เขาพูดพร้อมยิ้มขอเพิ่มอีกจาน หลังจากที่ได้เห็นท่าทางของโย ก็รู้ได้เลยว่า การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ประสบผลสำเร็จในญี่ปุ่นเอง เทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารดองก็กำลังเป็นที่สนใจ กะปิก็เป็นหนึ่งในนั้น ด้วยรูปลักษณ์และรสชาติคล้ายมิโซะที่คนญี่ปุ่นคุ้นชิน แต่ผสานรสเผ็ดเข้มข้นอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน กลิ่นฉุนของสตอที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าลอง แต่หากดูแล้ว สตอมีคุณค่าทางอาหารสูง และมีส่วนช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกาย ถือเป็นวัตถุดิบที่อยากแนะนำทุกคนได้ลอง โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพ เป็นอย่างไรบ้างกับเสน่ห์อาหารไทยสไตล์ภาคใต้ สตอผัดกุ้งสด อาหารที่เต็มเปี่ยมได้ด้วยคุณค่าทางโภชนา ที่คนญี่ปุ่นได้ลองแล้วต้องติดใจ คุณผู้ชมหากมีเพื่อนคนญี่ปุ่น อย่าลืมแนะนำเขาให้ลองดูสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชื่นชอบอาหารรสเผ็ด หรือไม่ก็ตาม หากมองคุณประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ถือเป็นอาหารจานเด็ดที่ห้ามพลาดเลย มาถึงตรงนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้าง เขียนคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกความคิดเห็น หรือข้อความที่เขียนเข้ามา นอกจากนี้ ใต้คลิปมีลิงก์ Account โซเชียลต่างๆของช่อง สามารถเข้าไป Follow กันได้ Channel นี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนไทยที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีค่ะ